สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับ จะเป็นการติดตั้ง wordpress ลงไปใน โฮสติ้งของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีโฮสติ้งของ flesk แล้วหนึ่งตัวนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเช่าบริการหรือใช้สามารถกดลิงก์ตรงรายละเอียดหรือใต้คลิปได้นะครับ ก็จะนำพาไปการสมัครใช้บริการนะครับทีนี้ผมจะทำยังไง ผมจะเริ่มมาจากกดไปที่แอปพลิเคชันนะครับก่อนที่จะเข้ามาติดตั้งนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเว็บซึ่งยังไม่มีตัวของ wordpress นะครับจากนั้นผมก็เลือกมาที่แอปพลิเคชันครับ เสร็จแล้วก็เลือกกด install นะครับจากนั้นระบบก็จะเริ่มกดติดตั้งดาวน์โหลดตัวไฟล์ของ wordpress เป็นเบื้องต้นให้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาสักครู่ในการรอการติดตั้งนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ก็บอกว่าพร้อมนะครับสำหรับการติดตั้ง ผมจะนี่นะครับ ก็ได้ตัวของ wordpress บนตัวของเว็บของเราเรียบร้อยนะครับลองดูบนหน้าเว็บนะครับ ว่าตัวของเว็บของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับกด refresh ตัวเว็บของเราดูนะครับ นี่นะครับอันนี้คือตัวของ wordpress ที่ติดตั้งบนเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ แบบนี้โอเคนะครับ ถ้าเราจะเข้าตัวของหลังบ้านหรือตัวของ Control Panel นะครับ ก็จะเข้าไปที่หน้าตานี้นะครับ เช่นเดียวกันก็คือพร้อมสำหรับการใช้งานเข้าไปจัดการนะครับ โอเค ทีนี้นี่ผมบอกถูกต้องนะครับเราก็เข้าไปที่หลังบ้านหรือตัวจัดการของ wordpress เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือตัวของหน้าบ้านของเราเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการติดตั้งตัว wordpress บน Hosting นะครับหากมีคำถามหรือมีขั้นตอนไหนที่ติดขัดไม่สามารถทำได้ก็ทักแชทถามกันได้นะครับ เดี๋ยวไปตอบกันในคอมเมนต์อีกทีนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ